เป็นไดแคบเอาเด้อเจ้า มักบ่มักบ่ ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับอาจารย์น๊อตตี้ครับเจ้าของตำหนักปู่ใหญ่ ออน็อตนะครับแล้วก็เจ้าของช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยนะครับวันนี้อาจารย์จะจับลอตเตอรี่อยู่ที่หน้าปู่จุดธูปนี่จุดได้เจ็ดสองสองพี่น้องงวดก่อนจุดได้หกหกสี่ออกหกหกห้าเสียดายว่าเจ้าว่า
เนาะผมก็ซื้อหกสี่บักหลายเนาะ
แต้มเดียว เกือบดังแล้วเฮาก็ว่ายังงวดอาจจะดังงวดนี้แล้วก็แล้วเราจะมีงานพุทธาภิเษกไหว้ครูบวงสรวงเร็วๆนี้นะครับในช่วงปีใหม่ฝากแจ้งข่าวไปยังทุกคนเตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับเดี๋ยวแจ้งล่วงหน้ารอมาในงานจะมีแจกเหรียญรุ่นที่สามของสำนักชื่อรุ่นว่ารวยไม่เลิกปู่เวสสุวรรณสร้างแค่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์เท่านั้น แล้วก็มีให้บูชาราคาจองน้ำครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้เบิ้งตัวอย่างนะครับคร่าวๆแล้วก็ขึ้น ไอ ดี ไลน์ให้เดี๋ยวมื้อนี้จะจับลอตเตอรี่ก่อนพี่น้องว่าไปเบิ้งว่าอาจารย์มักลอตเตอรี่ตัวใดในเบื้องต้นที่อาจารย์ให้ไปนะครับซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ได้ขอให้มีสองนะครับขอให้มีสองเดี๋ยวจับตัวหลักก่อนมีสองอะไรบ้างมีสองห้า มีสองหนึ่งมีห้าหนึ่งแล้วก็มีสองศูนย์นี่ ตัวที่อาจารย์ให้ไปที่หน้าเพจนะครับนี่สองห้าสองหนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็สองศูนย์สามตัวมีสองห้าหนึ่งกับสองห้าศูนย์เห็นไหม อ่าเม็ดเดียวคือสองห้าห้าสองก็เลยเอาสองห้าเยอะหน่อยทีนี้ ไปดูธูปปู่ธูปปู่จุดได้เจ็ดสองเจ็ดอ่าไม่มีเจ็ดสองเจ็ดแต่ว่ามีเจ็ดสองสองเจ็ดก็ จัดเลยครับเจ็ดสองสองเจ็ดพี่น้องซื้อง่ายปูให้สองมาสองตัวไปบ้างวันนี้เลขนานจะติดสองเลยเปลี่ยนจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเป็นเพียงแนวทางโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชม ประกอบลอตเตอรี่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับเนาะ อ่า ก็แปลว่ามีสองวันนี้มีสองผมว่าสองห้าเจ็ดมั้งใส่กันเพราะว่าสองกับห้าก็ตัวเดียวกันพี่น้องเอา แต่ว่าเจ็ดสองนี่ซื้อง่ายถูกปูซื้อเจ็ดสองสองเจ็ดกันเลยครับไม่ต้องแปลอย่างยากเลยขั้นที่แปลกัน
สองเจ็ด
สองหนึ่งจำนวนตัวเนี่ยครับ
คือ
ก็ตรงกับเลขชุดที่เก่า นี่สองห้าข่อยกับมากขึ้นกัน สองห้าห้าสอง เอาพี่น้องเพราะว่ามีโชคมีลาภนะครับถ้าสำเร็จก็จะนำผลไม้เก้าอย่างสี่ชุด ดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดถวายปู่องค์ดำปู่เวศองค์ย่ามณีจันทานะครับแล้วก็จะแจ้งงาน พุทธาอ่าบวงสรวงไหว้ครูครั้งแรกในชีวิตครั้งก่อนเราจัดบวงสรวงแต่ครั้งนี้เราจะไหว้ครูกันนะครับเพื่อ ทุกอย่างมันจบแล้วนะครับเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ให้นะครับทุกอย่างทุกอย่างจบสิ้นหมดแล้วเราก็จะทำการแต่ตอนนี้หาค่าน้ำมันให้พี่ให้น้องก่อนให้ปู่มอบให้เด้อให้มีโชคมีลาภคิดถึงแห่กองยาวแล้วไม่ได้แห่นานแล้วเออเดี๋ยววันนั้นวันไหว้ครูแบบถ้าเราเปี้ยงเปี้ยงคนเยอะๆเราแห่กองยาวด้วยซะเลยนะครับจัดให้มันแล้วพี่น้องเอา ที่ได้มาตอนนี้ก็ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วก็รักษาสุขภาพแต่ชอบมากเลยหน้าหนาวนะครับเนาะเออหน้าหนาวขอให้พัดแต่ลมหนาวพัดแต่แนวดีๆเข้ามาด้วยพี่น้องจังหน้าที่ล่ะ
สองนาทีครับ
โอ้โหเขาได้สองนาทีบอกบอกโดนนึง หิวเข่าความด้วยพี่น้องเอาโซ่ลอตเตอรี่อีกจะเครือกันนะ ว่าได้เฮ็ดคลิปโดนนะพี่น้องมันต้องแปดนาทีนะอืมปกติ
สามนาทีละ
ว่าไปเรื่อยๆนะจนก็สิฮอดนะทวงเวลาให้มากที่สุด เห็นบ่ล่ะ เอาเห็นบ่เห็นก็สร้างนะ
ใบแรกเห็นแล้ว
เป็นไดแคบเอาเด้อหมู่เจ้าอ่ามักบ่มักบ่ นี่ มากบ่พี่น้องนี่แหละลอตเตอรี่ของใหม่เอาคิดเงินก่อนกันนะคิดเงินคิดเงิน เดี๋ยวเขาสิว่าคอนเทนต์
อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ ซื้อจริงครับผม
อืมซื้อจริงจ่ายจริงนะครับพอใหญ่เพชรแล้วใหม่เส้นครับ
ลอตเตอรี่เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม เนี่ย คนบ่ฮู้บ่ฮู้ดอก เดี๋ยวได้มีหอยเคียงกินเลขเด้
<laughs>
อ่า
ต้องพกเครื่องคิดเลขหน่อยมาติดตัวแล้ว
สองห้าศูนย์สองห้าหนึ่ง
เครื่องหน่อยๆน้ำเซเว่นนะ
นี่สองสองหาเอาอีกยกใบกัน ตอนนี้สองสองเนี่ย เจ็ดสองมีสำนันบ่
ครับ
เป็นเจ็ดบาทเป็นเก้าพันอันนี้บวกใส่ไปเนี่ย
หกพันสาม
บวกใส่ไปเนี่ยเนี่ย
เป็นเจ็ดพันพอดี
อ่าอันนี้อีกอ่ะบวกอีกกันนะบวกไม่กันนะลงบ่นี่เอานี่
สิบชุด
อืมเอาพี่น้อง
นี่ครับ
ข่อยจัดหนักจัดเต็ม บวกพิษบวกถือแล้วเจ้าเด้อข่อยแข่เด้
<laughs> โอเค เก้า นี่ครับ
นี่ พี่น้องข่อยจัดหนักจัดเต็มวันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะเป็นเจ้าบาทบวกมา
เจ็ดพันครับ
ฮะเมื่อกี้เก้าพันเจ็ดเป็นขึ้นเหลือเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
มีอันนี้หกพันกว่า
เออยังคะแนนเท่ากับยังคะแนนเก่า
อ๋อ
ครับ
ส่งไปได้แชทก็ได้เด้อ
ครับ
เออโอนเงินไหนครับ
ครับ
เพราะว่าโทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่ ห้านาทีแล้วอ่าอีกสองนาทีพี่น้องเอาก็ขอให้โชคดีใครอยากมาเจออาจารย์ก็สิบห้านาฬิกานะครับ ลงรับแขกบ่ายสามครับพี่น้องอ่า แล้วก็มาพ่อมาย่ำกันเลยครับช่วงนี้มามันหนึ่งมันก็ง่ายมันที่จอดรถเยอะ นะครับเพราะว่ามันอ่าไม่ค่อยมีคนนะครับไม่ค่อยมีคนเราก็ต้องยอมรับ หลายคนก็มา คอมเมนต์เสียหายๆนะครับรอดูเซอร์ไพรส์ก่อนนะเดี๋ยวหน้าแหกมานี่รับรองอายเลยนะอย่าเม้นไปทั่วบางคนก็มาเม้นทีได้พี่น้อง เอาไอ้ขี้คุกอย่างเงี้ย
อืม
คุณไม่ใช่คนตัดสินผมนะครับศาลนะครับคนตัดสินเลยผมขั้นได้ติดคุกอยู่ครับพี่น้องอืมคนเบานั้น เอาไปตรวจเยี่ยวเลยนะ <laughs> นะครับเราการเม้นอะไรหนึ่งเราต้องมีมารยาททางสังคมเราเป็นมนุษย์ด้วยกันนะครับ เม้นเหมือนผมไปฆ่าพ่อใครตายนะครับผมไม่ได้ไปฆ่าพ่อใครตายนะครับเรา เราต้องพิจารณาเราด้วยนะครับเนาะ อ่า เราไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีนะครับเม้นก็เม้นให้มันดีๆเอาเป็นว่าผมขออนุญาตบล็อกนะครับเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งนะที่ไม่ออกมาโต้ตอบแต่ว่าการเม้นอะไรก็นึกถึงครอบครัวผมด้วยว่าพ่อแม่ผม ญาติพี่น้องครอบครัวผมเขาจะเสียใจไหมนะครับการไปเม้นอย่างนั้นนะครับเนาะอ่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดผมไม่ได้ไปเกลียดพี่เลยนะพี่อย่ามาเกลียดผมนะครับถ้าวันนี้ถูกต้องพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไรครับอืม เดี๋ยวอ่ารอดูแล้วกัน รอดูแล้วกัน อีกไม่กี่วันหรอกครับ อีกไม่กี่อึดอึดใจเดียวนะครับ ก็ขอบคุณทุกคน ก็ใช้สติเอาแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็หิวข้าวกับทองกอกๆก็ได้กินข้าวอยู่พี่น้อง แต่ว่าหนาวบ่หนาวบ่
เอาเลยผมจะ
หน้าหนาวแล้วหนาวได้สามมื้อแล้วเด้
ยามเช้าแฮ่งหนาวหนาวเลย
หมอกเต็มเลยเด้อมื้อเช้าไป
แต่ว่ายามมื้อเว้นแดดคักเนาะ
ไปเลยหมอกแนมบ่เห็นทางเลย
ได้ไปเลย
ครับ
เมียอยู่พุ่นบ้านเมียอยู่พุ่น
ไม่ได้ไปเอานะเพิ่น
อ๋อบ้านเมียก็อยู่พุ่น
อยู่วันนี้อยู่ราชบุรีครับ
ราชบุรีแน่อยู่เลยแน่ เออ
<laughs>
ยังไว้เด้อพี่น้องเมียเราหลาย
อีกคนหนึ่งก็อยู่แถวนี้ล่ะ
ไอ้ก็หนึ่งอยู่แถวนี้เด้
<laughs> แถว แถวปั๊ม
มันแถวปั๊ม โอ้ยออกทุกซ่องเลยนี่
เออ
นะครับเออ
เอาไปคนเห็นทั่วประเทศเด้อ
เออ เออคนเห็นทั่วประเทศเด้อซ่องข่อย
นาทีหนึ่ง
อีกนาทีหนึ่งนะพี่น้องเอา ใครอยู่ครบก็ขอให้มีเงินล้านนะข่อยนั่งถ่าแปดนาทีเด้อเดี๋ยวนี้จะข่อยสิเว้าหยังช่วงนี้ข่อยหิวข้าวนะ เนี่ยเนี่ย สมมุติว่าผมถึก สามสิบล้านเนี่ยโอ้ยสาธุเป็นยังบุญยังขึ้นเด้อปู่เด้อผมนี่บวงสรวงใหญ่เลย ได้ไหว้ครูใหญ่เลย เตรียมตัวไว้ไหว้ครูก็สิประมาณ
วันที่เดือนไหนครับ
แถวแถวมกรานี่แหละ อ่า เอาสิจัดใส่วันหยุดให้ได้ปีก่อนเขาจัดวันที่สามเนาะ
แม่น
เอ้ยเป็นปีก่อนปีฮื้อ
รับปีใหม่หรือเป็นยังอาจารย์
หลังปีใหม่ครับ
แม่นประมาณแต่วันที่สามคือเก่าล่ะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยไก่เป็นอยู่กับครอบครัวสอง สามมื้อกำลังสิกลับก็ลาคนไปก่อนครับบ่ซั่นก็สองมีประมาณนี้ อ่าที่ที่จะจัดประมาณนี้แหละพี่น้อง เนาะบ่ายคู่ครั้งยิ่งใหญ่ก็สิได้เมื่อยกันอีกเที่ยนึง ก็สิบ่ได้นอนคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับแก๊งนี้อ่า
แพ้แล้ว
เอาแล้วก็ที่เหรียญรวยบ่เลิกเด้อฝากนะเด้อพี่น้องเด้อ ราคาจองเท่านั้นเปิดตัวศูนย์จอง อ่า เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ <laughs> ศูนย์จองเออมีศูนย์จองหลามกับมีเออเอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับใครถึงรางวัลที่หนึ่งครับสวัสดีครับหิวข้าวครับ